สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะจากคลิปนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ไม่ใช่พลังงานส่วนตัวดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆ ไม่ต้องไปซีเรียส มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราในช่วงนี้ มาดูในเรื่องของการเงินกันก่อนดีกว่าว่าช่วงนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร การเงินในช่วงนี้ไพ่บอกว่าสิ่งที่เราเคยคิด สิ่งที่เราเคยฝัน คือสิ่งที่เราเคยหวังไว้ หรือบางคนอาจจะเคยขอพรสิ่งใดไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะได้สมหวังดังความตั้งใจ คือการเงินถ้าเกิดบางคนแย่อยู่ก็กำลังจะดีขึ้นกำลังจะมีการพัฒนาไปในเชิงที่ดี แล้วก็ให้ระวังนิดนึงบางคนอาจจะมีการติดขัดกับการบนไว้ให้ไปแก้บนไว้ด้วยนะจ๊ะระวังนิดนึงแต่เรามองว่าการเงินกำลังไปในทิศทางที่ดี ทิศทางที่สวยงามทิศทางที่โอเคนะคะแล้วก็มาดูเรื่องของการงานดีกว่าในช่วงนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่บอกว่าถ้าเรามีสิ่งที่เราคิด มีสิ่งที่เราอยากจะทำเรามีเวลาค่ะที่จะทำสิ่งเหล่านั้น ที่จะประกอบสิ่งเหล่านั้นให้เป็นรูปเป็นร่าง ให้มีการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง แต่ใด ๆ ก็คืออยู่ที่ตัวเราเนี่ยต้องมีการเริ่มต้นก่อน ต้องเป็นการทำก่อน แล้วก็มันอาจจะไม่ได้สำเร็จเสร็จสับพันในเขาเรียกว่าอะไรอะในแบบที่เราหวังในแบบว่าเวลาในรวดเร็วมันอาจจะต้องใช้เวลาแต่จริง ๆ แล้ว เรามองว่ามันก็จะสำเร็จได้ถ้าเราได้ลงมือทำถ้าเกิดบางคนมีงานที่ค้างๆมีงานที่แบบเป็นปัญหาที่มันมีอุปสรรคอยู่เรามองว่าเวลาต่างๆ จะค่อยๆช่วยคลี่คลาย แต่ส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องพึ่งตัวเองไว้ด้วยนะคะ แต่เรามองว่าเวลากำลังดำเนินไปสิ่งต่างๆ มันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นในทิศทางที่มันควรที่จะดี ยังไงก็ส่วนหนึ่งก็คือการใช้ตัวเราเนี่ยแหละ เป็นการจุดประกายเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ นะคะ แล้วก็มาดูเรื่องของความรักนะจ๊ะสำหรับคนที่ความรักกำลังมีปัญหากำลังทุกข์ใจกำลังเดือดเนื้อร้อนใจ มองว่า ช่วงนี้ให้หันหน้าคุยกัน มีอะไรให้ปรับความเข้าใจกัน เปิดอกพูดคุยกันกับสิ่งที่เราอึดอัดกับสิ่งที่เราเครียดกับสิ่งที่เรากังวลใจไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น ปล่อยไปตามกระแสลมกระแสน้ำคือบางทีมันก็ต้องไปถึงจุดๆหนึ่งที่มันต้องคุยอะมันกักไว้ไม่ได้แล้วอะแต่ถ้าคนโสดนะเรามองว่าปลดปล่อยอารมณ์ ปลดปล่อยตัวเอง อย่ายึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่มันเศร้า อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มัน toxic กับชีวิตก็ปล่อยไปในที่นี้ทั้งโสดแล้วก็ไม่โสดนะคะ ถ้าเกิดความรักนี้ไม่ดี บางทีมันก็ถึงเวลาที่ต้องปล่อยอะเนาะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานส่วนตัวยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ